คุณแม่ลีน่าจังครับผมมองยังไงกับผลเลือกตั้งซ่อมหลักสี่จตุจักรเมื่อวานนี้ครับ
ก็พลังประชารัฐสูญพันธุ์แน่ เพราะว่า เป็นที่ปรากฏแล้วว่าประชาชนไม่เอาพลังประชารัฐไม่เอาประยุทธ์ไม่เอาประวิตรไม่เอาสามปอแหละ
อืม ครับ อืม
เพราะว่าทำลายประเทศชาติทำให้ประชาชนยากจนไม่มีจะกิน
ครับ
ฆ่าตัวตายป่วยเป็นโรคซึมเศร้ากันเต็มไปเกือบทั้งประเทศแล้วอ่ะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะบริหารแล้วขนาดทหารในเขตทหารแท้ๆซึ่งประยุทธ์
อืม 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 ครับ
ประวิตรมีอำนาจที่จะสั่งทหารได้ลงตายทหารเดี๋ยวนี้เขาไม่กลัวนะ
อืมอืม
ไปสั่งเขาไม่ได้ในเขตทหารแท้ๆพรรคก้าวไกลยังชนะสลันรัฐเลยชนะพรรคพลังประชารัฐอ่ะ
ครับ อืม ครับคือจริงๆเมื่อวานนี้ครับผมก็มีหลายแง่มุมครับแม่อย่างแชมป์เก่าพลังประชารัฐเนี่ยที่คะแนนเกือบรั้งท้ายได้เพียง เจ็ดพัน กว่าคะแนนเนี่ยครับตรงนี้มันสะท้อนอะไรบ้างครับผม
ก็สะท้อนว่ารัฐบาลห่วยไงเฮงซวยไม่มีใครเอาไงแล้วถ้าสมมติว่ามีเลือกตั้งนะผู้ว่ากทมนะพรรคพลังประชารัฐส่งใครลงก็ไม่ได้
อืม
แล้วเลือกตั้งคราวหน้านะคะ รับรองเลยศูนย์พันแน่ก็จะกลายเป็นเพื่อไทยก้าวไกล
อืม อืม
แล้วก็ธรรมนัสที่ก็ไปตั้งพรรคใหม่อ่ะเศรษฐกิจไทยอ่ะ
อืม
ที่แล้วก็เสรีรวมใจไทยของเอ่อเสรีพิสุทธิ์ที่จะจัดตั้งรัฐบาล
ครับ อืมโอเคคือเมื่อวานเนี่ยมีหลายคนบอกว่าที่แพ้ก็เป็นเพราะเอฟเฟกต์จากร้อยเอกธรรมนัสและบิ๊กป้อมไม่ใช่จากพลเอกประยุทธ์อันนี้มองยังไงครับแม่
ไม่ใช่เลยเกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์เลยเพราะอะไรไหมเพราะว่าบิ๊กป้อมเนี่ยลงพื้นที่หาเสียงพญาเหยียบเมืองลงไปเลยไปชูเลยบอกว่าจะชูประยุทธ์เป็นนายกแล้วเป็นยังไงอ่ะสอบตกเลยเกือบรั้งท้ายได้เจ็ดพันกว่าคะแนน
อืม
นะแล้วก็ตัวพรรคเอง
อืม
ศิระเจนจาคะก็ออกมาฟาดงวงฟาดงาจะฟ้องคนนั้นจะฟ้องคนนี้ เรื่องผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือว่าฟ้องหมิ่นประมาท คะแนนสงสารเนี่ยให้คะแนนสงสารกับคนที่จะโดนฟ้องแล้วต้องบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณ
อืม อืม
สุรชาติเทียนทองเนี่ยเขาลงพื้นที่ประจำแล้วเขาเป็นเจ้าของพื้นที่มานานแล้วเพราะฉะนั้นคราวที่แล้วเขาเขาสอบเขาแพ้นิดเดียวเอง
ครับ อืม อืม
แพ้ไม่กี่คะแนน
ครับ คือตอนนี้หลังจากที่การเลือกตั้งซ่อมหลักสี่จตุจักรผ่านไปเนี่ยครับผมอีกประเด็นหนึ่งที่มีการพูดอย่างหนาหูเลยก็คือคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์ที่แพ้การเลือกตั้งซ่อมมาสามครั้งติดทั้งที่สงขลาชุมพรแล้วก็ล่าสุดก็มีที่หลักสี่จตุจักรเนี่ยครับผมคือมันสะท้อนได้ไหมครับว่าชื่อพลเอกประยุทธ์มันขายไม่ได้แล้ว
<laughs> ไปให้พ้นจากประเทศไทยเลย ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็สมควรตายได้แล้วค่ะ
อืม
คืนโอกาสให้กับประชาชนทั้งประเทศ
อืม
เอาคนที่มี วิสัยทัศน์มีความสามารถมาบริหารประเทศ
อืม อืม
คุณควรหยุดได้แล้วแล้วก็ขอพูดอีกบางพรรคที่มันโหนเจ้าอะนะบางพรรคอะโหนไปโหนมาทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เสื่อมเสียอีกเพราะอะไรเพราะไปโหนแล้วตัวเองได้รับเลือกแบบเกือบลังท้ายเหมือนกัน
อืม ครับ อืม อืม
เห็นไหมคะ
ครับ
ไม่ไม่เห็นด้วยในในส่วนตัวดิฉันยังไม่เห็นด้วยเลยไม่เห็นด้วยกับพวกที่พรรคการเมืองอ่ะคุณจะหาเสียงคุณจะมีนโยบายอย่างไรคุณหาเสียงไปแต่อย่าไปเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็น
อืม อืม
นโยบายในการหาเสียง
อืมครับอีกประเด็นหนึ่งที่แม่ลีน่าจังบอกมาก็คืออย่างในเขตการเลือกตั้งทหารที่พลังประชารัฐก็แพ้ไปให้กับพรรคก้าวไกลเนี่ยครับผมที่ชูเรื่องปฏิรูปกองทัพเรื่องนี้มันสะท้อนอะไรได้ไหมครับผมคือแสดงว่าคนในกองทัพไม่เอากับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แล้วใช่ไหมฮะแบบนี้
ก็ทหารการเมืองเขาไม่เอาแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าทหารตอนเนี้ย
อืม
เยอะแยะเลยที่แบบโตมาจากสายงานตั้งใจทำงานและหวังที่จะโตจากสายงานและได้ตำแหน่งหน้าที่ที่มันเพิ่มสูงขึ้น
ครับ
แต่ว่าโดนดับหมดบล็อกหมด เอาคนของตัวเองขึ้นมาเป็น
อืม
มีทหารที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยตอนนี้เกือบห้าแสนคนที่เขาไม่พอใจ
อืม
ที่ทหารมาเล่นการเมืองแล้วพวกเขาตั้งใจทำงานแทบตายจนหัวงอก
อืม อืม
สามสี่สิบปีแต่ว่าโดนเคลียร์เอาไปหมดเลยแล้วคนของตัวเองเข้ามาเป็น
อืมคือแสดงว่าก็มีทหารทั้งชั้นผู้ใหญ่แล้วก็ชั้นผู้น้อยจำนวนไม่น้อยครับที่จำนวนไม่น้อยใช่ไหมที่เห็นด้วยกับนโยบายการปฏิรูปกองทัพ
ห้าแสนคนดิฉันกล้าพูดเลยว่าห้าแสนคนที่ไม่พอใจระบอบทหารการเมือง
อืม อืม
ควรจะให้เขาโตตามลำดับชั้นตามสายงานที่เขาตั้งใจทำงาน
ครับ
ทำดีแทบตายทำงานดีแทบตายแต่ว่าพอถึงเวลาที่จะได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นปรากฏว่าถูกเขี่ยกระเด็นออกไปเอาคนของตัวเองมา
อืม อืม
และคนของตัวเองเข้ามาก็บ้าอำนาจ
ครับ
ไม่มีเหตุผลใช้
เออ อืม
งานผู้ใต้บังคับบัญชาและไม่มีความรู้ความสามารถด้วย
ครับ
ใช้แต่อำ
คือ ฮัลโหล
ได้ยินค่ะ
อ่ะโอเคสุดท้ายครับผมคือแม่ลีน่าจังวิเคราะห์ว่าศึกครั้งนี้จะทำให้รัฐบาลควรตัดสินใจยุบสภาหรือถึงขั้นลาออกเลยไหมฮะ
เขาไม่ลาออกเขาไม่ยุบสภาหรอกเชื่อสิ
อืมอืม
แต่มันจะมีเหตุการณ์พิเศษเกิดขึ้น
นั่นคือ
เพราะว่า ถ้าเขาปล่อยให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทม
อือฮึ
ล่าสุดเขาบอกว่าจะเอาเลขาของไอ้อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลง
ครับ
ซึ่งเป็นผู้หญิงไม่มีใครรู้จักเลยมันไม่มีทางได้อยู่แล้วอะ
อืม
แล้วมันมีผลมากเลยถ้าหากว่าผู้ว่าราชการเนี่ยเป็นของพรรคไหนเนี่ยการเลือกตั้งสสในกรุงเทพก็จะตกเป็นของพรรคนั้น
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าพลังประชารัฐกำลังจะสูญพันธุ์ที่นั่งในกรุงเทพอาจจะไม่ได้แม้แต่ที่นั่งเดียว
อืมเอ่อถามต่อไปอีกนิดนึงครับผม แม่ลีน่าจังวิเคราะห์ยังไงครับผมหากเกิดว่ายุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่เนี่ยพลังประชารัฐและพลเอกประยุทธ์จะได้รับความไว้วางใจให้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งไหมฮะ
ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ก็ไม่ได้
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีสวสองร้อยห้าสิบเสียงที่พร้อมที่จะเลือกเขากลับมาเป็น
ครับ
แต่ว่าเสียงของประชาชนทั้งประเทศมันใหญ่กว่า
อืม
การเลือกตั้งข้างหน้ามันจะเป็นการจับ คนที่จะตั้งพรรคเป็นรัฐบาลก็มีก้าวไกลแล้วก็เพื่อไทยแล้วก็
เสรีรวมไทย
พรรคที่ธรรมนัสเปิดไปอยู่นั่นแหละค่ะแล้วก็
อ๋อ
ของเสรีเตมียเวท
อืมโอเคครับแม่ลีน่าจังครับครบถ้วน
เสียงประชาชนเป็นใหญ่
อืมอืม
แต่ต้องสั่งสอนประยุทธ์
ครับ อืม
สั่งสอนพรรคพลังประชารัฐว่าเมื่อคุณเป็นรัฐบาลเนี่ยคุณอยากข่มเหงประชาชนคุณล็อกดาวน์ประชาชนคุณไม่เขาทำมาหากิน จนเขาจะตายแล้วคุณบอกแล้วแบบอีกนโยบายคุณแบบเปลี่ยนวันละสามสี่รอบไม่มีจุดยืนแล้วก็ปอดแหก
อืม อืม